สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้อง ๆ ทุก ๆ คนเข้าสู่รายการ NBT Young Creator ค่ะ รายการที่จะมาเปิดโลกทัศน์ให้กับน้อง ๆ ทุก ๆ คนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานด้วยคอมพิวเตอร์อาร์ตจากหลากหลายวงการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงการแอนิเมชันภาพยนตร์ โฆษณา หรือแม้แต่กระทั่งวงการไอทีค่ะ และในบางสัปดาห์นะคะ พี่ยุ้ยจะพาน้อง ๆ ไปสัมภาษณ์บุคคลที่มีชื่อเสียง และประสบความสำเร็จในสายงานครีเอทีฟและศิลปะค่ะ พี่ยุ้ยเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้นะคะ จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้อง ๆ ทุก ๆ คนที่เป็นแฟน ๆ รายการ NBT Young Creator ของเราค่ะ สำหรับในช่วง Say Hi ในสัปดาห์นี้นะคะ พี่วิจะพาน้อง ๆ ไปเกาะติดกับโครงการดีๆ เอ บี ยู Digistar Teen Thailand สองพันสิบสี่ ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ ประเทศไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพ จัดกิจกรรมดีๆนะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้น้อง ๆ ที่มีหัวใจรักในการสร้างสรรค์ผลงานแอนิเมชันได้แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่ค่ะ บรรยากาศการบันทึกเทปกับโครงการดีๆ แบบนี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมได้ในสกู๊ปพิเศษของเราในวันนี้เลยค่ะ ไปชมกันเลย
การเดินทางมาถึงของน้องๆเยาวชนตัวแทนจากประเทศกลุ่มสมาชิก เอ บี ยู ทั้ง หก ประเทศ ได้แก่ ญี่ปุ่น มาเลเซีย บรูไนดารุสลาม กัมพูชา เวียดนาม และมองโกเลีย เพื่อเข้าร่วมการบันทึกเทปกับกิจกรรมในโครงการ เอ บี ยู Digistar Teen สองพันสิบสี่ โดยในปีนี้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ทักทายกันอย่างเป็นมิตรของน้องๆผู้เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการ เอ บี ยู Digistar Teen สองพันสิบสี่ ซึ่งได้เจอกันครั้งแรก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่วยทลายกำแพงของภาษาไปอย่างสิ้นเชิง ความสดใสของน้องๆ ทำให้บรรยากาศของการเข้าร่วมการบันทึกเทปในกิจกรรม เอ บี ยู เป็นไปด้วยความสนุกสนานตั้งแต่เริ่มต้น น้องๆ ได้มารวมตัวพบปะพูดคุยกัน เพื่อรับฟังและเตรียมตัวเข้าบันทึกเทป ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก น้องๆ ต่างตื่นเต้นที่จะได้นำผลงานของตนเอง มาแสดงให้กับเพื่อนๆ อีกหลากหลายประเทศได้ชมกัน น้องๆ เริ่มซักซ้อมเตรียมคิวในการบันทึกเทป ทุกคนเริ่มประจำที่และการบันทึกเทปก็ได้เริ่มขึ้น ด้วยการแนะนำตัวของน้องๆ แต่ละประเทศ ซึ่งมีตัวมาสคอตอย่างอาบูบู ที่เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศมาร่วมเปิดตัวน้องๆเยาวชนอีกด้วย สำหรับตัวมาสคอตอย่างอาบูบู ถือเป็นตัวสร้างสีสันให้กับกิจกรรมไม่น้อย โดยชื่ออาบูบูได้มาจากคำว่า เอ บี ยู ซึ่งย่อมาจาก Asia Pacific Broadcasting Union หรือสมาพันธ์สถานีโทรทัศน์เอเชียแปซิฟิก ทั้งนี้อาบูบูตัวมาสคอตที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้เริ่มต้นกิจกรรม เอ บี ยู Digistar Teens สองพันสิบสี่ ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อใช้เป็นตัวสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศ ซึ่งสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างน่ารัก และแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นตัวตนของแต่ละประเทศได้อย่างชัดเจน ผลงานสร้างสรรค์ด้านคอมพิวเตอร์อาร์ตที่น้องๆนำมาเสนอตามหัวข้อที่กำหนดในปีนี้คือ Future อนาคตของน้องๆเป็นแบบไหน แต่ละทีมแต่ละประเทศได้สร้างสรรค์ออกมากันอย่างเต็มที่ เพื่อแสดงให้เห็นถึงมุมมองความคิดที่ได้สร้างสรรค์ผ่านจินตนาการ เพื่อสื่อสารกับผู้ชม หวังเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นเตือนให้เกิดจุดเปลี่ยนในอนาคต นอกจากนี้แต่ละประเทศยังได้เตรียมการแสดงมาโชว์ หรือกิจกรรมมาร่วมสร้างสีสันสนุกสนานให้กับห้องส่งอีกด้วย และการบันทึกเทปในห้องส่งก็ได้จบลงอย่างราบรื่น ด้วยความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายแต่กิจกรรมของน้องๆยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ ในปีนี้ความพิเศษของกิจกรรม เอ บี ยู ของน้องๆเยาวชน คือการได้ไปเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย อย่างเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งการท่องเที่ยวในครั้งนี้ยังได้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ของน้องๆ ให้ได้รู้จักกันมากขึ้น ซึ่งน้องๆต่างรู้สึกสนุกสนานไปกับกิจกรรมพิเศษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นอย่างมาก สำหรับกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น เชื่อว่าน้องๆ คงได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน สร้างสรรค์ด้านคอมพิวเตอร์อาร์ต ในมุมมองของคำว่า Future ที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละประเทศ ซึ่งมีพื้นฐานของวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกัน การได้รู้จักกับมิตรภาพใหม่ๆ การเรียนรู้ จินตนาการที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเยาวชนคนรุ่นใหม่เหล่านี้ จะกลายเป็นผู้ขับเคลื่อนสังคมในอนาคต และอนาคตจะเป็นแบบไหน อาจอยู่ที่ตัวเราเองว่าจะกำหนดมันอย่างไร
สำหรับในช่วง You Show โชว์ดีๆ แบบมีสาระในสัปดาห์นี้นะคะ พี่ยุ้ยมีนัดกับน้องๆ จากรั้วมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องๆเขามีผลงานภาพยนตร์สั้นมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เราไปติดตามดูว่าผลงานของน้องๆ กลุ่ม X-Cyber จะออกมาเป็นยังไง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
Hello, everybody. My name is Chris.
I've been in Thailand for the last two years as an exchange student. Today, I have to do a task that I find quite difficult. And that task is to hand out questionnaires to find out why Thai people love and respect their country.
สวัสดีครับ ชื่อสุภเลิกษ์นิ่มนำชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อปอนครับ
ครับ ชื่อสุปกรณ์พิสุทธิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อตีครับ
อ่ามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ คณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ เอกภาพยนตร์และสื่อสารการแสดงครับ
ศึกษาการแสดงครับ
Excuse me, can you fill out this form? Where are you from?
จริงๆแล้วผมชอบดูซิทคอมก่อนครับ พอดูซิทคอมแล้วเฮ้ยมันมันตลกดี มันรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปทำในกองนั้น แต่พอให้ไปเรียนทางด้านทีวีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบชอบชอบคำว่าภาพยนตร์มากกว่า เลยมาเรียนภาพยนตร์เลยต้องทำหนังมาเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันก็ดีนะ เลยต้องทำ
แล้วส่วนตัวผม ชอบเป็นเด็กชอบดูหนังชอบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็สนุกเพลิดเพลินแล้วก็ อยากรู้ว่ามันทำออกมายากแค่ไหนก็ ภาพเลือกภาพยนตร์นะว่า ดูเป็นที่คนรู้จักดีครับเพราะภาพยนตร์มันก็ดูแบบ เป็นนิเทศศาสตร์ที่ดูใหญ่ดูแบบ เป็นแขนงที่คนเรียนเยอะครับ
ผลงานที่ผ่านมาก็จะมี
ของการ เป็นจัดประกวดของภาพยนตร์ครับ เอฟเฟสเป็นของฟิล์มครับครั้งที่สิบสอง
อ๋อมีแล้วก็จะมีรางวัลสามรางวัลมีของดราม่า comedy และ horror ครับพวกผมก็จะได้ ของ Gold Award ดราม่า Gold Award Horror Gold Award Comedy ครับ
มีหลักๆก็มีที่ทำกันมีกันสี่คนครับแล้วก็มีพวกพี่ๆน้องๆที่ แล้วแต่ว่า เราไปยืมอะไรเขาแล้วเออเขามาช่วยเราใน เดี๋ยวไปบ้านเขามั่งแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มาช่วยทำด้วย
I wonder, Thailand, how will your future be?
ก็สำหรับผลงานที่จะเอามาโชว์ในช่วงนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่อง
Where you from ครับ
Where You From ก็จะเป็นเรื่องของ คนไทยนะครับที่ อยู่ในสถานที่ต่างๆ และเพลงชาติดัง แต่ว่าทำไมเขาไม่ยอมลุกขึ้นมา
จากที่ปอนพูดมาผมว่าลองไปรับชมหนังจริงๆกันเลยดีกว่านะ ไป
Hello, everybody. My name is Chris. I've been in Thailand for the last two years as an exchange student. Today, I have to do a task that I find quite difficult. And that task is to hand out questionnaires to find out why Thai people love and respect their country.
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา สิบแปดนาฬิกา
Excuse me, can you fill out this form?
Where are you from?
พูดอะไรวะ
อ้าว คนไทยเหรอ แล้วเมื่อกี้เพลงชาติดังอ่ะ
อ้าว
ทำไมไม่ยืน
มันผิดเหรอคะ
มันก็เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรทำปะ
เราไม่ยืนมันทำไมอะคะ
นี่ที่บ้านไม่สอนเหรอ ว่าเพลงชาติดังอ่ะ ให้ยืน เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ รอบๆตัวเนี่ยเขายืนกันทั้งนั้น
ทำไมอะคะที่บ้านไม่ได้เคร่งคุณมายุ่งอะไรด้วยอะ
แล้วคุณไม่รักชาติเหรอ
แล้วรู้ได้ไงว่าคนที่คนรักชาติอะคะ
อันนี้ผมไม่รู้แหละ แต่ผมรู้ว่าเขามีความเคารพพอที่จะยืนตรงเวลาเพลงชาติดังอ่ะ Where are you from?
I'm not sure if my actions today were right or wrong. It has made me wonder what Thai people actually think of their homeland. When even the smaller things are overlooked, surely the bigger things shall be ignored. I wonder, Thailand, how will your future be?
และก็มาถึงช่วงที่นัก animator ตัวน้อยทั้งหลายรอคอยค่ะ นั่นก็คือช่วง Animation Workshop กับอาจารย์แพน หลังจากที่น้องๆนะคะ ได้เรียนรู้และทำความรู้จักกับโปรแกรม ทรี ดี กันแล้ว วันนี้ค่ะอาจารย์แพนเขาจะมาสอนน้องๆเนี่ยปั้นแก้วไวน์ค่ะ เอ๊ะทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าปั้นแก้วไวน์นั้นยากง่ายแค่ไหน ไปติดตามชมกับช่วงนี้เลยค่ะ Animation Workshop กับอาจารย์แพน อาจารย์แพนเขารอสอนน้องๆอยู่ค่ะ ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Animation Workshop กับอาจารย์แพนอีกครั้งนะคะ ที่เราจะมาเรียน ทรี ดี Animation ต่อกัน และในสัปดาห์นี้อาจารย์แพนจะสอนทำสิ่งนี้ค่ะ เอาไว้ประดับโต๊ะอาหารสุดหรูนะคะ น้องๆเห็นไหมว่าแก้วไวน์เหล่านี้ มีการทำที่ง่ายมากนะคะจริงๆแล้ว แก้วไวน์เหล่านี้มีรูปทรงที่แตกต่างกัน แต่น้องๆรู้ไหมว่ามันมีจุดเริ่มต้น มาจากเส้นเส้นเดียวเท่านั้นเองค่ะ โดยเทคนิค ทรี ดี ช่วยเราได้ น้องๆดูในนี้นะคะ อาจารย์แพนจะลองขยับ จุด Control Vertex ของเส้นนี้ดูค่ะ เห็นไหมคะน้องๆ ว่าแก้วที่อยู่ด้านข้างนั้น ขยับเป็นทรงต่างๆ ตามที่อาจารย์แพนต้องการเลยค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าอาจารย์ทำแก้วเหล่านี้ได้ยังไง โดยเริ่มจากให้ทุกคนเริ่มจากการเขียนเส้นไปที่ Front View ก่อนนะคะ โดยในด้านซ้ายจะมีการแบ่งจอไว้เป็นสี่ด้าน ลองกดดูค่ะ แล้วน้องๆจะเห็นว่ามีให้เลือกทางด้าน Top ก็คือมองจากด้านบนนะคะ แล้วก็ด้าน Perspective คือการมองได้หลายมุม และ Front ที่มองจากด้านหน้า และ Side ที่มองจากด้านข้างของวัตถุค่ะ ถ้าเราสร้างวัตถุวัตถุหนึ่งก็จะสามารถมองได้จากทุกทิศทุกทางนะคะ โดยให้น้องๆเลือกวาดเส้นจากด้าน Front นะคะ เอาเมาส์ชี้ที่ด้าน Front แล้วกด Space Bar หนึ่งครั้งค่ะ ทีนี้ข้างล่างก็จะเขียนว่าเราอยู่ที่ด้าน Front แล้วนะคะ Front View จากนั้นให้เราเลือกที่แถบคำสั่ง Curve เลือก อี พี Curve ค่ะ จากนั้นคลิกหนึ่งครั้งลงที่เส้นแกนกลาง คลิกครั้งที่สอง เพื่อเป็นด้านในถ้วยนะคะ คลิกขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ เป็นตัวแก้วน้ำ แล้วคลิกย้อนลงมาจนถึงตัวก้านค่ะ คลิกลงมาด้านล่าง แล้ววาดฐานแก้วค่ะ และคลิกย้อนกลับไปอีกครั้งที่เส้นแกนกลางนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ อย่าลืมนะคะน้องๆ ทุกครั้งที่วาดต้องวาดเกาะจากเส้นแกนกลางค่ะ โดยวาดแค่ครึ่งหนึ่งของตัววัตถุนะคะ เช่นแก้วน้ำ อาจารย์แพนก็วาดครึ่งหนึ่งของแก้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นกลับไปที่ Perspective ค่ะ เลือกมุมมอง Single Perspective View ค่ะ เราก็จะได้กลับมาที่มุม Perspective อย่างนี้แล้วนะคะน้องๆ คำสั่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือคำสั่งที่ชื่อว่า Revolve ค่ะ อยู่ในแถบชุดคำสั่งของ Surface นะคะ แล้วก็เลือก Surface สั่ง Revolve ค่ะ ว้าว กดเพียงหนึ่งครั้งดูสิคะ ได้แก้วแล้ว ได้แก้วไวน์แล้ว และแก้วไวน์นี้หากทรงยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวเพิ่งอารมณ์เสียนะคะ น้องๆสามารถปรับทรงจากตัวเส้นเดิมได้อีกค่ะ โดยการเลือกที่เส้นแล้วคลิกขวา Control Vertex ค่ะ จะเห็นจุดสีชมพูแบบนี้นะคะ น้องๆที่ยังจะสามารถปรับขนาดได้อีกนะคะ ปรับขนาดของเส้น ซึ่งจะมีผล ต่อตัวแก้วได้ค่ะ เมื่อน้องๆได้แก้วทรงที่ถูกใจ สามารถใช้คำสั่ง edit duplicate แล้วเอาแก้วใบนี้ไปเก็บไว้ จากนั้นก็เลือกทำแก้วทรงใหม่จากเส้นเดิมได้เลยค่ะ นะคะ เลือก edit duplicate เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ แค่นี้น้องๆก็จะได้แก้วหลากสไตล์หลายทรงเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะน้องๆ และในวันนี้หากน้องๆมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ถามอาจารย์แพนได้ที่ Facebook slash N B T Young Creator ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน เจออาจารย์แพนในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่วงเรียนรู้ศัพท์กับเจอรี่ และพบกับผม พีพีทิติวัฒน์สกุลเจริญพรครับ วันนี้นะฮะผมมีคำศัพท์คำหนึ่งอ่ะอยากจะถามเจอรี่มากเลย แต่ว่าเจอรี่อยู่ไหนนะ เจอรี่เจอรี่เจอรี่อยู่ไหน
โจลี่อยู่นี่ค่ะ โจลี่อยู่นี่ค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับเจอรี่
สวัสดีเพื่อนๆที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ แต่เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆว่าพีเนี่ยมีคำศัพท์อะไรจะมาถามโจลี่นะ
คือ มีคำศัพท์คำหนึ่งอะครับ อยากจะถามว่าคำว่า storyboard นะฮะ นั่นมันหมายความว่าอะไรอะครับ
โอ้คำว่า storyboard ล่ะคะไม่ยากเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆที่ชมอยู่ทางบ้าน ถ้าอยากจะรู้ความหมายของคำว่า storyboard งั้นก็ตามโจลี่มาเรียนรู้คำศัพท์นี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ดีมากเลยครับเจอรี่ ผมนี่ก็อยากเรียนรู้เต็มแก่แล้ว นั้นพวกเราพร้อมกันแล้วใช่ไหมฮะ ก็ไปชมกันเลย
Storyboard คือการเขียนกรอบแสดงเรื่องราวที่สมบูรณ์ของภาพยนตร์หรือหนังแต่ละเรื่อง โดยมีการแสดงรายละเอียดที่จะปรากฏในแต่ละฉากหรือแต่ละหน้าจอ เช่นข้อความ ภาพ ภาพเคลื่อนไหว เสียงดนตรี เสียงพูด และแต่ละอย่างนั้นมีลำดับการปรากฏว่าอะไรจะปรากฏขึ้นก่อนหลัง อะไรจะปรากฏพร้อมกัน เป็นการออกแบบอย่างละเอียดในแต่ละหน้าจอ ก่อนที่จะลงมือสร้างแอนิเมชันหรือหนังขึ้นมาจริงๆ Storyboard คือการสร้างภาพให้เห็นลำดับขั้นตอนตามเนื้อเรื่องที่ต้องการโดยเฉพาะภาพเคลื่อนไหว รายละเอียดที่ควรมีใน Storyboard ได้แก่คำอธิบายแต่ละสื่อที่ใช้ เช่น ข้อความ รูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว เสียงวิดีโอนั่นเองค่ะ คราวหน้าโจลี่จะมีศัพท์อะไรมาฝากเพื่อนๆอีก ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ ในช่วงเรียนรู้ศัพท์กับโจลี่ค่ะ สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของโจลี่แล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะ ที่พี่ยุ้ยนำมาเสนอน้องๆในสัปดาห์นี้ค่ะ น้องๆสามารถติดตามชมความเคลื่อนไหวของรายการนะคะ ได้ที่ Facebook slash nbtyoungcreator ค่ะ หรือจะติดตามชมรายการย้อนหลังก็เข้าไปที่ YouTube slash nbtyoungcreator ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พี่ยุ้ยพร้อมพี่ๆทีมงานทุกคนต้องขอลาน้องๆไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลองมองดูให้ดี ทุกวินาทีมีอะไรให้ค้นหา เพียงเพียงเธอเข้ามา มาเห็นด้วยตาว่าความฝันอยู่ไม่ไกล เบื้องหลังก็เป็นเช่นนี้ อยากพาเธอไปเจอสักครั้ง ก็แค่เธอไปด้วยกัน จะรู้ว่าเราสร้างสรรค์ขนาดไหน One, two, three. N B T Young Creators เปิดให้เธอได้เข้ามาสัมผัส N B T Young Creators เปิดให้เธอได้ทำความเข้าใจ N B T.